สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยสาวๆก็ไปอัดรายการอินกิกโยแต่เช้ามืดเลยนะคะ ซึ่งจะมีฉายประมาณเวลาบ่ายสองเวลาไทยค่ะ BLACKPINK ก็มีชื่อเข้าชิงอยู่ สอง เพลงนะคะ ทั้ง PinkVenom แล้วก็ ShutDown เลยค่ะ บลิงที่เข้าอัดรายการวันนี้เนี่ยเขาให้ส่งเสียงได้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็มีคนมา spoil ไว้ด้วยว่า วันนี้ลิซ่าใส่ชุดสีฟ้าขาว จีซูใส่กางเกงขาสั้นสีดำ เจนนี่ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว ส่วนโรเซ่ใส่เสื้อลายสก๊อตสีเหลืองกับกางเกงขาสั้นสีดำค่ะ ลิซ่าขึ้นมาเวทีก่อนเพื่อนเลยค่ะ แล้วถามแฟนๆว่า ใครเป็นคนคิด fanchant เพลง ShutDown หรอคะ แฟนๆเลยตอบว่า YG ลิซ่าก็เลยทำหน้าแบบอ๋อ YG หรอคะ จากนั้นสามสาวก็เดินขึ้นมาค่ะสี่สาว BLACKPINK ก็มีการทักทายแฟนคลับสักพักหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะเริ่มอัดนะคะ ลิซ่าบอกกับแฟนๆว่าให้เชียร์ดังๆเลยนะคะ มีการอัดอยู่ประมาณ ห้าหก รอบค่ะทุกคน ก็จะมี part เดี่ยวของแต่ละคนค่ะ แฟนๆบอกว่าวันนี้สาวๆสวยแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะทุกคน จากนั้นแฟนๆก็เอาป้ายเชียร์ที่อยู่บนเก้าอี้ค่ะมาให้ดู เจนนี่ก็เลยถามว่าเขียนว่าอะไรหรอคะ เพราะว่าน้องมองไม่ค่อยชัดนะคะทุกคน จีซูเห็นก็เลยช่วยอ่านให้ค่ะ ลิซ่าเองก็บอกว่าหนูก็มองไม่เห็นเหมือนกันค่ะ มันเป็นภาษาเกาหลีหรือภาษาอะไรคะ แล้วก็ทำท่างอแงเพราะว่าอยากรู้ว่าเขียนว่าอะไรนะคะ แฟนๆบอกว่าตอนนี้คือน่ารักมากเลยค่ะ ตอนที่จีซูถ่าย part เดี่ยวอยู่ โรเซ่กับลิซ่าก็นั่งท่างุ้งงิ่งกันอยู่สองคนบนบันไดค่ะ แฟนๆบอกว่าน่ารักมากเลยนะคะ จากนั้นโรเซ่ก็ลุกขึ้นมาเต้นทำท่า ShutDown อยู่คนเดียวค่ะ บลิงเลยชอบมาก โรเซ่ก็เลยเต้นให้อีกสามรอบเลยค่ะ ลิซ่าพอเห็นโรเซ่เต้นแบบคึกๆ ก็เลยพูดว่าทำอะไรเนี่ยแฟนๆบอกว่าโมเมนต์ที่ลิซ่าแซวโรเซ่เนี่ยน่ารักมากจริงๆค่ะ มีฉากที่โปรยแบงค์สีชมพูด้วยนะคะ แฟนๆก็ตะโกนอยากได้บ้าง โรเซ่ก็เลยพับจรวดบิน ส่งต่อให้กับแฟนๆค่ะ ลิซ่าเห็นแล้วก็ทำตามบ้างนะคะ มีการพับเครื่องบินล่อนนะ แต่พอล่อนไปไม่ถึงสิบเซนก็เลยตกลงตรงหน้าค่ะทุกคนยายลูกสาวขนาดทำเครื่องบินพับกระดาษยังไม่สำเร็จนะ บินได้แค่สิบเซนก็ร่วงนะคะ สงสารนางมากเลยค่ะ ความอยากเล่นกับแฟนๆนะ แต่แฟนๆบอกโรเซ่ว่าจริงๆเนี่ยโรเซ่ก็บินได้แค่รอบเดียวเหมือนกัน นอกนั้นก็ร่วงหมดนะคะ อยากเห็นช็อตนี้มากเลยค่ะ น่าจะตลกน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ ลิซ่ามีถามแฟนๆว่าทุกคนไม่ง่วงกันเหรอคะ บลิงก็ตอบว่าไม่ค่ะ ลิซ่าเลยบอกอิจฉาจังเลยค่ะ พวกเราเหนื่อยนิดหน่อย เพราะว่ายังปรับเวลากันไม่ได้เลยค่ะ จีซูเลยพูดขึ้นมาว่าอ่อนแอจริงๆเลยนะคะ สมกับที่พี่จี้บอกจริงๆค่ะทุกคน ฉันไม่ได้เลี้ยงบิงมาให้อ่อนแอนะ ถึงจะเหนื่อยแต่เชื่อว่าพี่จีซูเนี่ยไม่แสดงออกมาให้เห็นแน่นอนค่ะ พี่จีซูของน้องๆเข้มแข็งมากจริงๆ ค่ะกลับนะคะ แต่ละคนก็คนละคันเหมือนเดิมค่ะ ลดกระจกลงโบกไม้โบกมือพูดคุยกับแฟนๆนะคะ แล้วก็บอกกับแฟนๆว่าให้พักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะ ลิซ่าก็มีการถามแฟนๆด้วยนะว่าไม่ง่วงกันหรอคะ รีบกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ลิซ่าทำท่าน่ารักให้กับบลิงอยู่เสมอเลยค่ะ แม้ว่าจะ jet lag อยู่ แต่ก็ service บลิงได้ดีมากๆ ให้พลังบวก แบ่งปันความสดใสให้กับบลิงอยู่เสมอเลย แต่ตาน้องนี่ดูอ่อนล้าดูโรยรามากเลยค่ะทุกคน กลับบ้านไปก็พักผ่อนให้เยอะๆนะเด็กดีของมัมหมี่ น้องก็ยังปรับเวลาไม่ได้อะเนาะทุกคน เป็นเรื่องปกติของนักเดินทางข้ามทวีปนะคะ ถือว่าสาวๆ BLACKPINK นี่เก่งมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ วันนี้รายการจะ on air ประมาณบ่ายสองค่ะทุกคน ตอนเย็นยังมีงาน fansign อีกนะคะ ก็มารอดูกันเลยว่าเหล่าบลิงบลิงที่ได้เข้ารอบเนี่ย จะมีการพูดคุยอะไรกันบ้างกับสาวๆ BLACKPINK นะคะ น่าจะมีโมเมนต์ที่น่ารักมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ